ครับสวัสดีครับ Daimalaopai ในคลิปนี้นะครับเราจะพามาชมงานทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ เครื่องปั้นดินเผา ปกติแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเครื่องปั้นดินเผาถ้วยชามสังคโลกเนี่ยเราจะนึกถึงสุโขทัยกับสวรรคโลกใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคเหนือนะครับก็จะมีอยู่ที่เชียงรายนะครับ เชียงใหม่ น่านพะเยา ทางเชียงรายนะครับมีที่สำคัญอยู่2ที่ก็คือเวียงกาหลง เวียงกาหลงจะเป็นตัวนี้นะครับ เวียงกาหลงก่อนนะครับที่เชียงรายเนี่ยเวียงกาหลงลักษณะเป็นตัวนี้ครับแล้วก็นี่งานเวียงกาหลงเหมือนกันครับ เวียงกาหลงนะครับอายุเขานะครับประมาณ1,000 ปีขึ้นนะครับ มีบางชิ้นงานนะครับที่เขาทำคล้ายๆเหมือน eggshell เลยครับ คือเคลือบน้ำเคลือบได้ดีเท่ากับงานของจีนเลยนะครับ เนี่ยฮะแต่งานพวกนี้ครับมันไม่มีการส่งออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตทะเล แต่งานของเวียงกาหลงนะครับเขาจะเป็นลักษณะของเขานะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนปีกอย่างเงี้ยปีกกาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เป็นงานชิ้นลักษณะอย่างเงี้ยครับ นะฮะ อันนี้จะเป็น เวียงกาหลงทั้งหมดนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้ครับก็ประมาณ10 กว่าใบครับ เวียงกาหลงนะครับ พูดถึงนะเป็นชามที่เขาเล่นกันนะต่างประเทศแล้วมีราคาแพงมากนะครับ อย่าง ชิ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น eggshell นะฮะตัวนี้ได้มาผมได้มาราคา6 หลักนะครับ เป็นแสนนะฮะได้ที่ River City ครับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หายากมากๆไม่ค่อยเจอครับจะเป็นตัวนี้ครับ เคลือบเขียวครับน้ำเต้านะฮะตรงหูนี่เขามีรอยเชือกด้วยครับ นะฮะเวียงกาหลงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของทางจังหวัดเชียงรายคืออำเภอพานครับ ของพานเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะเขียวมะกอกแล้วก็ค่อนข้างจะหนักกว่าเวียงกาหลงมีความหนากว่า ของพานก็ราคาแพงนะครับเนี่ยตอนนี้ก็6 หลักเหมือนกันครับที่ได้มาบนโต๊ะเนี่ยครับ <laughs> หนักอยู่ครับนะฮะหลังจากเชียงรายแล้วเราจะมาดูทางพะเยา พะเยาเราจะมีของทางเวียงบัวครับ มีทางเวียงบัว เวียงบัวเนี่ยลักษณะงานนะครับคล้ายๆของงานสันกำแพงเลยเขาจะมีเป็นตัวประทับตัวปลานะฮะตัวนี้เวียงบัวนะครับเนี่ยจะมีประทับตัวปลาที่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆทีนะอันนี้ของเวียงบัว เวียงบัวนะครับ เมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนเนี่ยผมกับช่างเซอร์ไปแล้วก็ไปที่หมู่บ้านครับชาวบ้านนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยไปเดินหาเอาเลยเดินเก็บเอาเลยครับมันจะเป็นเศษประมาณนี้ครับ ที่เสียจากผ่านรถไถนะฮะเนี่ย นะครับเก็บมาได้เป็นถาดเลยพวกนี้ครับจะเป็นตัวอย่างชั้นดีนะครับ ที่ว่า จะดูเนื้องานเขาดูเนื้อดินจะเป็นแบบไหนเนี่ยของเขาเนี่ยเห็นไหมจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆเหมือน เป็นรูปปลาของทางสันกำแพงเลยครับ เวียงบัวกับสันกำแพงนะครับ เป็นลักษณะการเตาเผาลักษณะคล้ายกันครับ เนื้องานก็คล้ายกันด้วยนะฮะ แล้วก็มี หลังจากนั้นเราจะเป็นที่ เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่นี่จะเป็นทางสันกำแพงครับสันกำแพงก็จะเป็นงานตัวนี้นะฮะสันกำแพง แล้วก็เป็นเนี่ยครับตัวปลาเนี่ย ดูนะครับสองลักษณะนี้คล้ายๆกันเลยครับ สันกำแพงเนี่ยเขาจะมีเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะมีเป็นคล้ายๆเหมือน ออกสีเขียวๆมะกอกบางๆครับ แต่ว่าจะไม่หนาเท่ากับทางของทางอำเภอพานเขานะฮะสันกำแพงก็หายากครับเนี่ยคนทางเชียงใหม่นะครับเองเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเมื่อเกือบ 600-700 ปีก่อนเนี่ยทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำงานพวกนี้ครับงานสันกำแพงครับเนี่ย นะฮะ จากสันกำแพงเนี่ยทางที่เชียงใหม่ก็จะมี2ที่นะครับ อีกที่หนึ่งที่ไปทางแม่แตงครับตำบลอินทขิล ตรงนั้นก็จะมีเตาเผาเหมือนกันลักษณะงานก็คล้ายๆอย่างสันกำแพงครับแต่ว่าอินทขิลตรงนี้ไม่มีโชว์นะฮะ แล้วก็มีตรงไหนไหมที่ตกไปคือบ่อสวก อีกที่หนึ่งบ่อสวกคือทางจังหวัดน่านครับ จังหวัดน่านเนี่ยของทางบ่อสวกเนี่ยของเขาเนี่ย เครื่องชามที่แตกจากเตานะครับเตาเขาใหญ่มากเครื่องชามแตกเนี่ยคือแบบแทบจะท่วมหัวนะครับเคยไปเดินในป่านะครับไปดูแล้วก็เก็บชิ้นงานมาครับเนี่ยเป็นชิ้นงานลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับก็จะอยู่ในถาดอันนี้ครับเป็นตัวอย่างชั้นดีเลยนะครับ ที่เราจะดูว่าเนื้อดินของแต่ละพื้นที่เป็นแบบไหนครับ เนี่ยครับ ดูนะก็ต้องยอมรับนะครับว่างานของไทยเราเนี่ยจะสู้งานของทางจีนเขาไม่ได้นะ การกรองดินก็ยังไม่เท่าเขาแต่ว่า อย่างน้อยเรามีที่มาที่ไปครับว่าทางบ้านเราก็มีการเผาเครื่องถ้วยชามเหมือนกัน นอกจากว่าเตาเผาพวกนี้นะครับของทางภาคเหนือเนี่ย มันจะมีบางเตาบางที่นะครับที่ ค้นพบงานระหว่าง เชียงใหม่กับเชียงรายเจอกันแล้วก็ทางพะเยาแต่จะไม่ค่อยมีงานทางจีนนะครับเพราะว่า ทางภาคเหนือนะครับมันไม่ติดทะเล การขนส่งเลยไม่ค่อยได้เจอทางเรือจมงานพวกนี้ครับไม่ค่อยเจอที่เรือจมเขาจะเจอในพื้นที่แล้วก็เจอในเขต ระหว่างชายแดนติดต่อครับทางไทยลาวมีนะฮะเนี่ยเขาจะเจองานพวกนี้ครับเพราะคนสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นประเทศเนาะเขาก็เดินทำการค้ากันนี่แหละครับเป็นที่แปลกตาแปลกใจเหมือนกันนะครับที่ว่าเมื่อ 1,000 กว่าปีก่อนนะครับคนทางเวียงกาหลงทำชิ้นงานได้แบบนี้ครับ นะฮะ เป็นงานลักษณะเหมือนงานจีนเลยครับคุณภาพเท่างานจีนเลยครับเนี่ยฮะ ของเวียงกาหลง ประมาณนี้ครับถ้วยชามไทยนะครับมีเรื่องเล่าครับและก็น่าสนุกนะครับมีที่มาที่ไปนะถูกผิดเรามีครับแต่เราจะนำของแล้วมาแบ่งปันความรู้กันครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับขอบคุณครับ